Begin where it ends and to begin. Knock on that door so you can get in. And don't mind the time, forget all that's been. Get lost in a park.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีทำให้เครื่อง Android ของ คุณเร็วนะครับ ก็จะมี 3 โปรแกรม นี้นะครับ <coughs> ก็ไปดู โปรแกรมแรกนะครับ ก็ให้ เอาตามนี้เลยนะครับ เข้ามา ก็จะ เป็นนี่นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ อันข้างบนไม่ต้องไปติ๊กมันนะครับ ก็เป็นว่า นะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ จะมีอยู่3โหมด ซึ่งมาครั้งแรกก็จะเป็นโหมดไลท์นะครับ ผมแนะนำให้เป็น นี่นะครับ Moderate นะครับ ก็ เป็นว่าตามนี้นะครับ ไปดูโปรแกรมต่อไป ก็ นี่นะครับ โปรแกรมนี้ สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง เอาเป็นเริ่ม แรกแล้วกัน ตั้งเป็นนี้นะครับ ผมก็จะมาทดสอบไอ้นี่ นี่ครับอันสุดท้ายเลยครับ จะเป็นการ info CPU ของคุณนะครับ เห็นไหมครับ ขีดของมันจะขึ้นมาเท่านี้นะครับ แต่พอคุณ มาตัวนี้นะครับ แล้วคุณก็ตั้งเป็น 1,200 ส่วนข้างล่างนี่ ตั้งได้สูงสุดเฉพาะ 600 นะครับ ห้ามตั้งเกิน 600 แต่ผมแนะนำให้เป็นนี่นะครับ 384 ก็นี่เลยครับ ก็ตามนี้เลย โปรไฟล์ อะไรก็ info ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จากการตรวจสอบเมื่อกี้ก็เข้ามาดูตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับ ขีดขึ้นมาเต็มเลยครับ เต็มเลยนะครับ นี่คือการทำงานของมัน ก็จะทำให้เครื่องของเราเร็ว เร็วนะครับ เวลาเล่นเกมก็ ไม่ค่อยกระตุกนะครับ เพราะมีเจ้า Seeder นะครับ ส่วนเครื่องของผมเนี่ยมันก็อาจจะช้านะครับ เป็น Samsung Galaxy A4 นะครับ ผมก็จะตั้งเป็นไอ้นี่ สำหรับเครื่องใครที่แหลกมากๆนะครับ กระตุกมากๆผม ก็แนะนำให้ เป็นตัวนี้
นั่นเหรอ
ก็ เอาเป็นว่า ก็ขอจบคลิป นะครับ ก็ไม่มีอะไร สำหรับลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ